ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง MTH ช่องที่พูดถึงหนังเก่าและหนังใหม่ ในวิดีโอนี้พูดถึงเรื่อง Vanilla Sky กำกับและเขียนบทโดย Cameron Crowe จาก Almost Famous ปี 2000 ซึ่ง Vanilla Sky เป็นงาน Remake จากเรื่อง Open Your Eyes ปี 1997 ตัวหนังมีความยาว 136 นาที เรต R แนวแฟนตาซี ลึกลับ และโรแมนติก นักแสดงหลักมี Tom Cruise จาก Minority Report ปี 2002 รับบทเป็น David และ Penélope Cruz จาก Open Your Eyes รับบทเดียวกันคือ Sofía และ Cameron Diaz จาก There Is Something About Mary ปี 1998 รับบทเป็น Julie เรื่องราวในหนังจะเกี่ยวกับชีวิตของเดวิดที่ร่ำรวยและเป็นเพย์บอยพอสมควร มีหลายอย่างในชีวิตมากพอที่หลายคนอยากจะมีบ้าง ซึ่งเขายังมีความฝันบางอย่างเป็นของตัวเองและอยากทำฝันนั้นให้เป็นจริง จนได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งและตกหลุมรัก แต่เรื่องราวไม่ได้สวยงามเหมือนใจหวัง เพราะเขาดันเกิดอุบัติเหตุจนทำให้เรื่องราวทั้งหมดพลิกผันไปเป็นอีกแบบ พลิกผันที่ว่าไม่ใช่แค่หน้ามือเป็นหลังมือนะ คือพลิกจากแบบหนึ่งกลายเป็นอีกแบบเลย ส่วนการเล่าเรื่องจะเป็นเหมือนตัวละครเล่าเรื่องราวให้ฟัง ประมาณว่าคุยกันอยู่แล้วหนังก็ย้อนไปในเหตุการณ์ที่ตัวละครกำลังเล่า แล้วก็กลับมาตอนที่ตัวละครคุยกัน แต่พอดูไปเรื่อยๆการเล่าเรื่องจะมีความซับซ้อนกว่านี้ ซับซ้อนยังไงนั้นผมไม่ขอพูดถึงละกัน เดี๋ยวจะไปแตะสปอย เพราะหนังเองต้องการซ่อนจุดนี้ไว้จนกว่าคนดูจะไปถึง ด้านการแสดงทำได้ดี ตัวทอมครูซก็แสดงออกถึงความเป็นหนุ่มเพย์บอยได้ชัด ช่วงที่ต้องแสดงสภาพจิตใจหรือการส่งแววตาก็สื่ออารมณ์ออกมาให้เห็น หรือตอนที่เราไม่ได้เห็นใบหน้าของเขาอย่างชัดเจนนั้น เขาก็แสดงให้รู้สึกถึงอารมณ์ได้เหมือนกัน ส่วนคนอื่นก็ทำได้ดีตามบทที่ได้รับ ดนตรีประกอบเรื่องนี้ไม่ได้ใช้แค่ให้สอดคล้องกับบรรยากาศหรือเหตุการณ์ในเรื่องเท่านั้น แต่ถูกใช้เพื่อบอกใบ้บางอย่างแก่คนดูด้วย มีเป็นบางช่วงและนิดหน่อย ซึ่งการตัดต่อบางช่วงก็บอกใบ้เหมือนกัน และแม้ว่าเราไม่ได้ใส่ใจก็ไม่ค่อยมีผลอะไรกับการดู เพราะสุดท้ายหนังจะบอกเราแบบผ่านปากตัวละครเลย การถ่ายภาพก็เน้นติดตามตัวละคร แต่มีมุมถ่ายระยะไกลหรือถ่ายให้เห็นสภาพแวดล้อมบ้างเหมือนกัน ในส่วนนี้ผมไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงนะ ด้านเนื้อหาในช่วงแรกจะเน้นไปที่ความโรแมนติกจนถึงเกือบกลางๆเรื่อง ก่อนที่หนังจะเริ่มใส่ความลึกลับเข้าไป ตรงจุดนี้อาจน่าเบื่อสักหน่อยสำหรับคนที่ต้องการความน่าติดตามตั้งแต่แรก แต่พอพ้นช่วงนี้ไปแล้วก็จะเป็นความลึกลับไปจนถึงช่วงเฉลยเลย โดยรวมแล้วหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่มีไอเดียดี มีวิธีการเล่าเรื่องที่อาจสร้างความสับสนให้คนดูที่ไม่ชินกับการเล่าเรื่องแบบนี้บ้าง แต่ถึงยังไงซะสุดท้ายหนังก็จะบอกคนดูผ่านคำพูดตัวละครให้เข้าใจอยู่แล้ว ถ้าดูไปจนจบก็ไม่น่าเป็นปัญหาอะไร จริงๆ แล้ว Vanilla Sky เป็นหนังที่มีแนวคิดเป็นไซไฟจิตวิทยานะ แต่น่าเสียดายตรงที่นำเสนอออกมาให้ความรู้สึกเป็นแฟนตาซีมากกว่า ถึงยังไงซะหนังเองก็ดูสนุกและน่าติดตามอยู่ สุดท้ายนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผม เป็นส่วนที่แทนการให้คะแนนละกัน สำหรับผมแล้วหนังทำได้โอเคถึงดี หลายๆ อย่างอยู่ในระดับมาตรฐานสากลที่เราเคยได้รับ คือไม่แย่แต่ก็ไม่ดีจนโดดเด่น ส่วนที่ผมมองว่าดีคือเรื่องของไอเดีย อาจจะเป็นเพราะผมชอบไอเดียทำนองนี้อยู่แล้วด้วยแหละ โอเคครับ ใครที่ดูแล้วคิดยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้พูดคุยกันได้ ถ้าชอบรีวิวแบบพูดภาพรวมเป็นส่วน เน้นเนื้อไม่เน้นน้ำ กระชับและไม่สปอยแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและติดตามวิดีโอมาใหม่ด้วยนะครับ